สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันนี้เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-23 25-21 23-25 20-25 แล้วก็ 15-7 นะครับซึ่งทำให้สาวไทยเก็บได้2แต้มในแมตช์นี้ก็ชนะมา2แมตช์ติดแล้วนะครับใน VNL สนามที่2นะทีนี้นะครับก็เป็น5แต้มแล้วตอนนี้และ คะแนน World Ranking ก็เพิ่มขึ้นไปนะครับส่วนทางด้านฝรั่งเศสนะครับก็ แพ้แมตช์นี้ไปแล้วก็ลบคะแนนให้กับทีมชาติไทยไปนั่นเองนะ สำหรับแมตช์นี้นะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผู้ที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดจะเป็นทางด้านหัตถยาบำรุงสุขนะครับซึ่งเป็น MB ของทีมชาติไทยทำไป20แต้มแล้วก็รองลงมาจะเป็นทางด้านชัชชุออนโมกศรีนะครับทำไป16แต้มส่วนทางด้าน best scorer ของ ทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นจิเกลเบอร์11นั่นเองครับทำไป23แต้มต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับทีมสาวไทยกับฝรั่งเศสสู้กันได้อย่างเมามันดุเดือดมากๆเลยนะครับโดยที่ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมแพ้เลยนะซึ่งสาวไทยก็นำไปก่อน 2-0 นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสก็ตีเสมอมา2-2 เซตนะครับจนต้องเข้าสู่เซตที่5แล้วก็เป็นสาวไทยเองเนี่ยนะครับสามารถเอาชนะฝรั่งเศสไปได้แล้วก็ชนะแบบขาดลอยด้วยในเซตที่5ก็คือ 15-7 นั่นเองซึ่งนะครับก็สร้างความสุขให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ไม่วายที่จะมีดราม่านะครับซึ่งหลายๆคนนะครับก็มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนตัว หลายคนบอกว่าเปลี่ยนเอาทางด้านเพียวอัชราพรเนี่ยเข้ามาในเซตที่5ซึ่งมันไม่ทันแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าดีที่ชนะอยู่นะครับบางคนบอกว่า ควรที่จะเปลี่ยนเพียวเนี่ยในเซตที่3ด้วยซ้ำเพื่อที่เราจะชนะ 3-0 ว่าอย่างนั้นนะซึ่งนะครับก็มีคอมเมนต์แบบนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเขาบอกว่าน่าจะให้เพียวลงตั้งแต่เกม3เพราะสถานการณ์เราเริ่มเล่นเสียง่ายๆอย่างน้อยเนี่ยเกม3ให้ลงตอนคะแนนสัก10คะแนนยังดีเพราะถ้าเราชนะเกม3หรือ4เราจะได้3แต้มก็ได้นะ แล้วก็ขึ้น6แต้มนะครับเท่ากับทางด้านเนเธอร์แลนด์แล้วก็โดมินิกันด้วยแต่เราได้คะแนนมา2แต้มนะครับแล้วก็เป็นคะแนนเนี่ยมากกว่า2ทีมเราก็ขึ้นที่9อีกนะครับแน่ๆน่าเสียดาย2เกมต่อจากนี้คือจีนกับบราซิลคงเป็นรองนะถ้าหากให้เพียวลงก็น่าจะสู้ได้ถึงจะเป็นรองเยอะก็ตามเท่าที่ดูจีนพวกเก่าๆก็มีมือตกไปบราซิลก็ไม่ดุมากนะถึงจะเหนือกว่าเรามากแต่เราเนี่ย สู้ได้สูสีแพ้ไปหน่อยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับได้คะแนนมาบ้างแบบฝรั่งเศสเอาจากเราเราก็ได้ลุ้นต่อเขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้เขาบอกว่า ฝรั่งเศสเนี่ยแก้เกมมาดีตีลูกสูง แต่เขาก็ตีเสียเยอะส่วนไทยเราเล่นได้ตามของตนเองแต่เล่นดึงเกมทำให้ช้าลงทำให้ขัดใจแฟนๆสรุปอย่าไปด่าน้องๆและ ทีมสนามแรกน่าจะเยอะพอแล้วตอนนี้ต้องให้แรงใจเชียร์เขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้นะบอกว่าควรชนะ 3-0 เชื่อมั่นว่าทำได้ถ้ามีเพียวมาเติมเต็มเพื่อรักษาคะแนนระดับโลก นี่ก็เป็นนะครับคอมเมนต์บางส่วนคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีคอมเมนต์เกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเพียวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพียวอัชรพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทยที่มีอาการป่วยนะครับซึ่งก็พักฟื้นร่างกายตั้งแต่สนามแรกแล้วก็สนามที่2เนี่ยเพียวก็ได้มีชื่อติดทีมชาติแล้วก็ ไปนะครับช่วยเพื่อนๆ VNL สนามที่2ซึ่งนะครับทางด้านโค้ชนะครับเปลี่ยนเพียวลงในช่วงของจังหวะเซตที่5นั่นเองนะครับที่สู้กับทีมชาติฝรั่งเศส ในส่วนของการแข่งขันนะครับในเซตที่5เนี่ยก็เป็นทีมชาติไทยชนะขาดลอยก็คือ 15-7 นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีคอมเมนต์แบบนี้นะครับที่เป็นดราม่าของแฟนลูกยางไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับควรจะเปลี่ยนเพียวตั้งแต่เซต3หรือเซต4ก็ได้นะครับไม่ควรเปลี่ยนไปเซต5เพราะว่ามาเล่น5เซตเนี่ยนะครับคือคะแนนมันได้น้อยนะครับแล้วก็คะแนนอันดับโลกอย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้น้อยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นดราม่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มีคลิปนะครับคุณผู้ชมที่เพียวให้สัมภาษณ์เปิดใจนะในช่วงจังหวะที่ได้เปลี่ยนตัวลงมาช่วยทางด้านเพื่อนๆนะครับแข่งขันในนามของทีมชาติไทยซึ่งในแมตช์นะครับที่เจอกับฝรั่งเศสเซตที่5ก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยเอาชนะฝรั่งเศสไปได้เพียวก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยทีมให้ได้ชัยชนะในครั้งนี้ได้เดี๋ยวเราไปฟัง ความรู้สึกจากเพียวกันเลยครับขอบคุณข้อมูลนะครับแล้วก็คลิปจากทางด้านสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ
ในเซตสุดท้าย ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ลงไปเป็นมีส่วนร่วมในเกมในวันนี้ค่ะ เพราะว่าคือหนูอ่ะด้วยสภาพร่างกายของหนูก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เราก็คงแบบแสดงให้โค้ชเห็นแล้วว่าโอเค เราก็แบบสามารถช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโค้ชไว้วางใจให้เราลงไปในเซตที่ 5 หนูรู้สึกแบบเออดีอ่ะเพราะว่าแบบเราก็อยากลงไปช่วยเพื่อนไปช่วยกระตุ้นอย่างน้อยก็แบบ ไปกระตุ้นเพื่อนในทีมให้แบบให้เขาเรียกว่าให้บรรยากาศในทีมมันแบบมีเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าคิดถึงละกันค่ะคิดถึงบรรยากาศนี้ค่ะ เพราะว่าหนูก็ห่างหายไปหลายสนามเนาะเอ้ยหลายหลายหลายแมตช์ก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศนี้ค่ะ ก็แบบเริ่มมาแล้วค่ะ
ความมั่นใจมากขึ้นไหมคะ
ความมั่นใจก็มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ร่างกายเราก็ค่อยค่อยๆดีขึ้นค่ะเราก็ได้ซ้อมมากขึ้นหนูก็เลยแบบมีความอยากแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ทั้งหนูแล้วก็เพื่อนร่วมทีมค่ะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ แล้วก็จะรักษาสุขภาพให้อยู่ยาวจนถึง final เลยค่ะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ทีนี้นะครับมาดูทางด้านเวียดนามกันบ้าง เพจเวียดนามนะครับลงข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับฝรั่งเศส ซึ่งทีมชาติไทยเอาชนะฝรั่งเศสได้ 3-2 เซต โดยที่เขาลงข้อมูลเอาไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดของฝรั่งเศสในการแข่งขัน 5 เซตที่ตรึงเครียด แม้ว่าได้คะแนนสูง กว่าเด็กใหม่อย่างฝรั่งเศสใน VNL นะครับ แต่ว่าสาวๆ ทีมชาติไทยนะครับก็ต้องเผชิญความยากลำบากของ ทางโซนยุโรปไม่น้อยก็คือในเรื่องของบล็อกนะครับความสูงใหญ่นั่นเองนะ แล้วเขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์แล้วก็ความกล้าหาญ ซึ่งรักษาชัยชนะได้นะครับในการเล่นถึง 5 เซตแล้วก็เป็นชัยชนะครั้งที่ 2 ของตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใน VNL ในปีนี้ ซึ่งทำให้ประเทศไทย ขึ้นอันดับที่ 11 แล้วนะครับใน VNL ก็คือคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับคะแนน VNL 2024 ซึ่งทีมชาติไทยนะครับได้คะแนน 5 แต้มแล้วตอนนี้นะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 11 จากอันดับที่ 13-14 นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ อันนี้ทางเวียดนามลงข้อมูลเอาไว้ทีนี้นะครับคุณผู้ชมมันมีกระแสดราม่าช่วงหนึ่งนะครับที่ทางด้านแฟนลูกยางเวียดนามเนี่ยเขาเมนว่าคือทีมชาติไทยเนี่ยเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยจะแพ้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวียดนามเคยแพ้มาแล้วนะครับทีนี้ พอทีมชาติไทยเอาชนะนะครับเวียดนามบางคนก็ โวยวายนิดนึงนะครับแล้วก็ตัดพ้อว่าทำไมเวียดนามถึงแพ้ล่ะแล้วทีมชาติไทยชนะฝรั่งเศสด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนะครับ คนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับดีมากเลยสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้คอมเมนต์นี้บอกว่าดีกว่าเวียดนามเยอะเวียดนามแพ้0-3 เซตไม่รู้จะได้ลงเล่นใน สังเวียนนี้เมื่อไหร่ แล้วก็คอมเมนต์บอกว่า TL ก็คือ Thailand เก่งมากนะครับคอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเล่นอย่างชาญฉลาดแน่นอนว่ารู้วิธีทำลาย ของฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็สามารถทำได้นะ สำหรับเวียดนามเนี่ยนะครับก็ แพ้ทางด้านฝรั่งเศสไปนะครับเมื่อแข่งขันตอนปีที่แล้วก็คือ Challenger Cup นะครับซึ่งฝรั่งเศสก็ได้แชมป์แล้วก็เข้ามาชั้น VNL นั่นเองนะส่วนเวียดนามก็ตกรอบตั้งแต่ Challenger ที่เจอกับฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับคอมเมนต์ อันนี้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถไปโอลิมปิกได้เนี่ยเขาจะต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็คือเรื่องของอันดับโลกนั่นเองนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยเนี่ยสุดยอดมากเลยนะแล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่ามันเจ็บมันเจ็บก็คือทีมชาติไทยอ่ะทำไมชนะฝรั่งเศสแล้วเวียดนามอ่ะทำไมไม่ชนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยอ่อนแอมากเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มีคอมเมนต์สวนคืนเขาบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยฝรั่งเศสชนะเวียดนาม 3-0 นะเช็คบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับเขาก็มีเม้นต่อกันไปต่อกันมานะคุณผู้ชมเขาก็มองว่าฝรั่งเศสดูอ่อนแอที่เจอกับไทยอะไรประมาณนี้นะครับจนทำให้ไทยชนะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะแล้วก็ช่วงจังหวะที่เจอกับเวียดนามเนี่ยทำไมฝรั่งเศสเก่งจังชนะเอาเวียดนามได้ถึง3-0 เซตอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการตัดพ้อของแฟนลูกยางเวียดนามเพราะว่านะครับเวียดนามเนี่ยไปแพ้ฝรั่งเศส0-3 เซตจริงๆนะครับตั้งแต่ Challenger Cup ปีที่แล้วนั่นเองส่วนทีมชาติไทยเอาชนะทางด้านฝรั่งเศสได้3-2 เซตนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมาดูคอมเมนต์ของนานาชาตินะครับที่ซูฮกทีมชาติไทยในการแข่งขันกับฝรั่งเศสในครั้งนี้บางคนนะครับบอกว่าสำหรับฝรั่งเศสเนี่ย ได้ตั๋วโอลิมปิกเพราะว่าเป็นเจ้าภาพบางคนบอกว่าสุดยอดมากเลยของประเทศไทยเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้เป็นของไทยนะเขาบอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ไทยแลนด์สู้ๆ คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยมันเป็นแมตช์ที่ดีมาจากประเทศญี่ปุ่นอันนี้เป็นคนญี่ปุ่นคอมเมนต์นะแล้วก็คนนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลออกมาแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยน่าทึ่งมากเลย คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าบราซิล love ไทยนะครับก็คือคนบราซิลนะครับมาคอมเมนต์ซึ่งคนบราซิลเนี่ยเขาก็ชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันเยอะนะเขาก็มา love ไทยแล้วนะครับก็ไทยชนะมา2แมตช์ติดแล้วนะครับบราซิลหลายๆคนที่เป็นแฟนลูกยางไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ happy แหละนะ แล้วก็คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าทีมไทยเนี่ยเล่นได้ดีมากกับตัวสูงแล้วก็ชนะด้วยนะครับสุดยอดเลย คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันรู้สึกมีความสุขที่ทีมไทยชนะ ในใจฉันเนี่ยสบายมากเลยนะครับดูเกมนี้ซึ่งคนนี้นะครับมีธงชาติก็คือธงชาติมาเลเซียนะเพราะฉะนั้นนะครับเป็นชาวอาเซียนของเรานั่นเองนะครับคอมเมนต์นี้บอกว่าในที่สุดไทยก็ชนะถือว่าไม่ธรรมดา แล้วก็อีกคอมเมนต์นี้นะครับเป็นคนฝรั่งเศสนะคุณผู้ชมเท่าที่ดูภาษาด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพิมพ์นะเขาบอกว่า ยินดีด้วยกับประเทศไทยนั่นเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆการแสดงความคิดเห็นที่ดีที่สุดจากฝรั่งเศส นะครับอันนี้แปลมาแล้วคุณผู้ชมก็คือคนฝรั่งเศสนะครับมาชื่นชมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยว่าสามารถเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ หลังจบเกมนะคุณผู้ชมทีนี้ครับสภาพของสาวฝรั่งเศสนะครับคุณผู้ชมก็นอนราบกับพื้นเลยนะคือเขาก็น่าจะหมดแรงแหละนะครับจากการที่แข่งขันกับทีมชาติไทยถึง5เซตนะครับแต่ทั้งนี้นะครับความรู้สึกข้างในก็คงจะเสียใจนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยแพ้ให้กับทีมชาติไทยนะครับเขาก็พยายามต่อสู้เพื่อชัยชนะแต่ว่าทีมสาวไทยก็แข็งแกร่งไม่เบาเหมือนกันสุดท้ายแล้วทีมสาวไทยก็เอาชนะทางด้านฝรั่งเศสไปได้นั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยแล้วก็ขอชื่นชมฝรั่งเศสด้วยว่าสู้ได้สุดยอดมากๆเลยเขาเตรียมทีมมาดีนะครับเขาเตรียมบล็อกมาดีมากๆเขาแก้เกมกันมาดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าสาวไทยก็สู้ไม่ยอมแพ้ก็แก้เกมกันไปกันมาก็สุดท้ายแล้วนะครับทีมชาติไทยก็เป็นฝ่ายเอาชนะได้นั่นเองครับแล้วก็คอมเมนต์นี้ครับบอกว่า I love Thailand นะครับจากอินโดนีเซีย มีคอมเมนต์ของนานาชาติอีกเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมสำหรับแมตช์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยนะแอดมินก็เอามาเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับก็ต่างชื่นชมนะครับยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะวอลเลย์บอลทางโซนยุโรปอย่างฝรั่งเศสได้นะครับถึงฝรั่งเศสเนี่ยจะมี World Ranking ที่ต่ำกว่าเรานะครับแต่วิธีการเล่น ทักษะการเล่นนะครับแอดมินก็มองถึงขั้นว่าคล้ายๆโปแลนด์เลยนะซึ่งนะครับโปแลนด์เขาก็ดักบล็อกทีมชาติไทยได้หมดเหมือนกันนะครับคล้ายๆในช่วงของที่ทีมชาติไทยเจอกับเซอร์เบียแคนาดาสนามแรกนะครับซึ่ง เราก็โดนดักบล็อกได้หมดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมามีบอลสูตรกับบอลเร็วเพิ่มขึ้นก็เลยสามารถเอาชนะได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับฝรั่งเศสฟอร์มการเล่นก็ถือว่าเยี่ยมเหมือนกันในวันนี้นะครับก็ ถือว่านะครับฝรั่งเศสก็เป็นประสบการณ์กับทีมชาติไทยด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยเจอกันก็มาอยู่ในชั้น VNL ด้วยนะครับทีนี้ก็มาชมเชียร์กันต่อไปสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็จะเจอกับจีนในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวแอดมินนะครับจะ ทำคลิปเกี่ยวกับในส่วนของสถิติการพบกันนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆ